หรือก่อนจ้ะทำผิดทำผิด คนเรามันก็ต้องผิดพลาดกันได้นะเพิ่งต่อเก้าอี้ครั้งแรกครั้งแรก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang เลยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะเราจะมา unbox ค่ะแกะกล่องนะคะ เก้าอี้ทำงานนะคะเก้าอี้ออฟฟิศนะที่ไอวี่นะคะ ซื้อจาก lazada เนาะมาค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยจ้ะทุกคน มีคู่มือให้ค่ะคู่มือการประกอบ ไอวี่ซื้อมามันเป็นเก้าอี้แบบนวดนะ นวด นี้น่าจะเป็นเบาะเป็นตัวเบาะ ล้อล้อ พนักแขนเท้าแขนแบบนี้นะคะ ขาขา ขาค่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรไม่รู้ อุปกรณ์ อันนี้น่าจะเป็น พนักพิงนะคะพนักพิง เดี๋ยวเราต้องประกอบกันนะคะให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะทุกคน เรามาประกอบขาเก้าอี้กันก่อนนะคะทุกคนอันนี้ก็เอาโครงขามานะคะ แล้วก็จะมีถุงที่สำหรับอ่าเขาใส่ ลูกล้อมานะคะบางคนก็เรียกลูกล้อแบบไอ้พี่ไหม อันนี้ก็ใส่ง่ายๆนะคะแค่แบบ นี้เลย กดลงไป ตอนแรกก็หมุนอยู่นานเนาะถ้ากดลงไปให้เข้าล็อกแค่นี้เองนะคะ ก็ใส่ให้ครบนะคะสี่ขาห้าขาสิเนาะ ห้าล้อห้าล้อ ห้าล้อใส่ลงไป โอ้ ต้องใส่ให้เข้าล็อกนะคะไม่งั้นเขาจะหลุด นี่ แล้วก็เช็คดูว่าถ้าดึงไม่หลุดแสดงว่าเราใส่ถูกแล้วนะคะ นี่นะคะ ใส่ถูกแล้วนะคะ ดึงไม่หลุด โอเค ต่อไปนะคะ เราจะต้องมาใส่โชคหรืออะไร เขาเรียกอะไรไม่รู้อะตรงกลางตรงนี้นะ คืออะไร ใช้ตรงด้านสีดำข้างล่างนี้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ ตั้งไปแบบนี้ หลังจากนั้น ภาพก็มองไม่ค่อยจะเห็นเลยอะ มืดตึ๊บ หลังจากนั้นคืออะไร ก็ไม่เคยประกอบเหมือนกันนะ อันนี้หรือเปล่าอ่ะ หลังจากนั้นให้เอาเบาะมาเหรอ เออ อ่านดีภาษาอังกฤษนี่ เอาเบาะมา เบาะ เบาะมา อันนี้จะเป็น เบาะ รองนั่ง เขาบอกว่าให้เอาเบาะรองนั่งมา แล้วก็ เอาตัวนี้เหรอ วางบนเบาะนี่เหรอ เขาเจาะรูมาให้แล้ว ทำยังไงล่ะทีนี้ นี่ อ๋อ เขาจะมีรูมาให้ทุกคนตรงนี้ มีรูมาแล้ว ตรงนี้ ให้เรานะคะ เอาน็อตในถุงนี้มาใส่ นี่ นี่วางแบบนี้เลย วางไปให้ถูกเนอะ วางก็ไม่ถูก แล้วใช้น็อตตัวไหนล่ะทีนี้ หาน็อตก่อน เขาไม่ได้บอกมาเลยทุกคนว่า น็อตตัวไหนอะไรยังไงอ่ะ ต้องแบบ ต้องแบบว่ามามานึกเอาเองอ่ะ แบบเออมานึกเอาเองว่า น็อตตัวไหนใส่ตรงไหนอ่ะลำบากนิดนึงนะจะปวดหัวแล้วตอนนี้ แต่ต้องดูว่าน็อตมันเท่ากันหรือเปล่าเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็น คงจะไม่ยากเกินความสามารถเดวี่นะคะ น็อตมันก็มีหลายไซส์เลยทุกคนดู ซึ่งแบบ เราก็ ไม่รู้ได้เลยนะ ว่าจะน็อตตัวไหนใส่อะไร โอ้ย อีบาทีนี่ ปวดหัวค่ะ เดี๋ยวขอหาสักพักหนึ่งก่อนนะ เราได้แล้วนะคะ คือเรา จะได้น็อตตัวเล็ก น็อตตัวสั้นเนาะน็อตตัวสั้น เอามาต่อ ที่เขาเอามาให้ มันจะมีตัวสั้นอยู่ทั้งหมดสี่ตัว เราก็ใช้จินตนาการเอานะคะ สันนิษฐานเอาว่าจะใช่นะคะ ก็ไขไปก่อน สันนิษฐานว่าใช่ไขไปเลย วิเคราะห์แล้วมันน่าจะใช่นะฮะ เขาเจาะรูมาไม่ค่อยจะตรงเลยอะ หรือว่าเราวางไม่ตรง ออกแรงนิดนึง โอเค แล้วหลังจากนั้นจะต้องทำไงต่อเนี่ย ในเมื่ออย่างนี้ปุ๊บ ให้เรา นำ ที่รองนะคะมาใส่ ปึ๊บ โอเคแบบนี้หรอ เอาที่รองมานะคะค่ะที่รอง ก็เอาเบาะ มาใส่ในรูนี่ ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้นะคะเราก็จะได้ที่นั่งแล้วนะคะทุกคนนะคะเราต้องเอามานะคะ มาแล้วไงต่อล่ะคะ อึ๊บ ตัวพนักพิงเขาก็จะมีรูบอก นี้หลังจากนั้นนะคะเหล็กอันนี้นะคะเราจะต้อง แหย่เข้าไปที่ ตรงนี้นะคะด้านหลังนี่นะคะ นี่นะคะด้านหลังตรงนี้นะคะ เอาเหล็กแหย่ลงไปก่อน ปึ๊บ แหย่ลงไปให้สุดนะคะ ก็เบาะนี้นะคะเขาเจาะรูมาให้แล้วนะคะทุกคน ดันเบาะลงไป ให้เข้าล็อก อู้ อืม ดันไปให้เข้าล็อกเลย ต่อผิดต่อผิดเอาออกก่อน วางผิดวางผิดเอาออกก่อนเอาออก หรือก่อนจ้าทำผิดทำผิด คนเรามันก็ต้องผิดพลาดกันได้นะเพิ่งต่อเก้าอี้ครั้งแรกครั้งแรก ใส่น็อตให้มันตรงรูนะคะนี่ ก็หมุนไปเรื่อยนะคะ เมื่อเราคิดว่าใช่แล้วถูกต้องแล้วก็ไขให้แน่นได้เลย แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ายังไม่ใช่ อย่าเพิ่งไปหมุนแน่นนะ เดี๋ยวจะมันเอาออกลำบากเด้อพี่น้อง โอเค เราก็ได้พนักพิงแล้วนะคะนี่นะคะ ใส่ตัวทีลงไปเดี๋ยวก็ใส่เข้าไป ให้ถูก ให้ถูกให้ถูก ใส่ให้ถูกนี่ เดี๋ยวให้ดู อ่ะใส่ให้ถูก ใส่ให้ถูกเด้อ โอเคใส่ให้ถูกแล้วนะคะถูกแล้วนะคะอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยสายสายสำหรับเบาะนวดนะคะนี้สายสำหรับเบาะนวด คล้ายๆสาย ยู เอส บี อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรีวิวทีหลังเนาะประกอบให้เสร็จก่อนดิอย่าเพิ่งรีวิวเออ ต่อไปก็ อันนี้นะใส่ที่นั่งใส่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นที่เท้าแขนนะคะที่เท้าแขน ข้างซ้ายข้างขวาใส่ให้ถูกเด้อ ใส่ให้ถูก หาทางให้ถือก่อน ใส่ให้ถือใส่ให้ถือ เดี๋ยวใส่ใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ มาบอกนะคะต้องดูดีๆนะคะข้างในก็จะเขียนว่าตัว R นะคะ R ขวานะคะข้างขวาถ้า L นี่ข้างซ้ายอันนี้เขาตัว R นะคะทุกคนเดี๋ยวข้างขวาข้างขวาของเรา ก็น็อตน็อตมี ที่ครอบน็อตมีนะคะ โอเคต่อไปเราก็จะ ใส่กันเลยนะทุกคน เออ ใส่ให้ถึกเด้อ เอาน็อตนะคะใส่เข้าไปในนี้ก่อนในรูน็อตเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใส่เข้าไปเลยเนาะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ หกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมเหลี่ยมก็ได้ไม่ได้นับเมื่อกี้เหลี่ยมเอาใส่เข้าไป ตอนนี้ได้เลยอ่ะ มันจะใส่ยากนิด นิดหน่อย
เออก็ฟิล์มโลโก้เนี่ยสวยดีสีเขียวเนี่ย ดูเด่นดี มันดูชัดอ่ะ มันดูชัดเจน หกม่วงชัด
เรายังไม่ต้องหมุนให้แน่นนะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อว่าเราจะต้อง คลายมันออกเพราะว่าถ้าเกิดเรา ใส่ผิด เราก็แค่หมุนพอประมาณทุกคนเพราะว่ามันมีประสบการณ์ที่ใส่ผิดแล้วหมุนจะแน่นเลยมันก็ ใส่ไม่ได้อย่างเงี้ย ใส่แล้วข้างหนึ่งเนาะอ่ะใส่ข้างนี้ ข้างล่างอันนี้น็อตล่างนะอืม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วกันเขาก็จะมีพลาสติกแบบนี้มาให้นะคะสี่ชิ้นนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเอามาปิดตรงนี้นะคะรู ของพนักพิงอ่ะใช่ใช่รูของที่เท้าแขนนะคะตรงด้านนี้ ก็กดลงไปเลย ให้แน่นให้มันดังนะคะแบบ เขาก็จะมีพลาสติกแบบนี้มาให้นะคะสี่ชิ้นนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเอามาปิดตรงนี้นะคะรู ของพนักพิงอ่ะใช่ใช่รูของที่เท้าแขนนะคะตรงด้านนี้ ก็กดลงไปเลย ให้แน่นให้มันดังนะคะแบบ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะมีปุ่มนวดให้นะคะ อันนี้จะเป็นโหมดนะคะ โหมดนวดนะคะ มีสามระดับเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเปิดปิดนะคะ เราจะต้องใช้ตัวนี้ค่ะ สายที่เขามีให้นะคะ สายนี้นะคะ เพื่อน สายนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับสาย ยู เอส บี เนาะ เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อกับหัวปลั๊กโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เดี๋ยววี่จะลอง ทำระบบนวดให้ดูนะคะ เราจะใช้หัวปลั๊กอย่างเงี้ยนะคะ มาต่อกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเสียบกับ ปลั๊กไฟเนาะ มาเสียบกับปลั๊กไฟ นี่นะคะ ปลั๊กไฟนะคะ ก็มาเสียบ เสียบแล้วก็ต้องหาที่วาง หาที่วางให้เหมาะก่อน วางแล้วเวลาเราจะ เลื่อนนะคะ แบบ จะพิงใช่ไหม แล้วก็จะใช้ เปิด on off ตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะเห็นไหม หรือเปล่า นี่ มือวี่นี่นี่จิ้มไป เขาก็จะทำการนวดนะคะ นวดหลังนะคะ เราก็นอนไป มีสามระดับนะทุกคน แต่ว่าก็เข้ามาปรับ <laughs> ขยับก่อน เข้ามาปรับ มันจะมีระบบที่แบบว่า หนึ่ง กึกนะคะ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง กึก เดี๋ยวนะ ผิดผิด อันนี้มันเปิดอะ เปิดแล้วเราก็ แล้วระดับที่สองก็จะเป็นกึก แล้วระดับที่สามนะ กึกนะคะ ในตรงนี้จะนวดอยู่ตรงนี้ ตรงด้านหลังตรงเบาะตรงนี้เขาจะนวดให้ กึ่ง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 นะ ตึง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  ลองนวดดูแล้ว ลองนอนแล้ววันเนี้ย นั่งไลฟ์สดเพื่อนแล้วนอน นอนไลฟ์กันวันนี้นอนไลฟ์ที่ช่องเพื่อนเนอะ เกือบหลับเลยอะเพลิน เอนนอนได้สบาย เอนนอนไปถึงนี่เลยทุกคน เอนสบายไปเลย ตึกตึกตึกแล้วก็จะนวดนวดนวดข้างหลังอะนวดหลัง เวลาเราปิดเราก็มากด on off ตรงนี้เนาะปิด โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไอวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะถ้าชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วีนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้า